โอ้ย ขับยังไงเนาะเรา ขับยังไงถึงไปคูดเสา ที่จอดรถห้างเนี่ยแล้วประกันภัยประเภทสามแบบเราเนี่ยแบบนี้เนี่ยเราจะเคลมได้ไหมครับเนี่ย ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นประกันภัยประเภทสามนะครับเหตุการณ์แบบนี้นะครับในการขับคูดกับเสากำแพงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเราไม่สามารถเคลมได้ครับ สวัสดีครับพบกับคิลนิกประกันภัยรถนะครับจากเหตุการณ์คลิปวิดีโอข้างต้นนะครับผม ลูกค้านั้นขับเฉี่ยวชนเสาที่จอดรถห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือว่าเฉี่ยวชนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกิดจากการประมาทของตัวเราเองนะครับถ้าหากว่าทำประกันภัยประเภทสามไว้นั้นนะครับจะไม่สามารถนำรถเราไปเคลมได้นะครับผมเพราะว่าเงื่อนไขของประกันภัยประเภทสามนั้นเราจะเน้นไปที่ความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกหมายถึงเป็นรถคู่กรณีนะครับที่เราจะคุ้มครองให้นะครับผมตรงนี้นะครับส่วนของบริษัทที่ผมสังกัดนะครับ TEE MITTARE ประกันภัยนะครับเราก็จะมีประกันภัยประเภทสามอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบประหยัดนะครับแบบพัดหนึ่งหรือพัดสองนะครับเงื่อนไขการคุ้มครองเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตไว้ด้านข้างๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเงื่อนไขการคุ้มครองเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ ที่หนักที่หลักๆเลยที่อยากจะให้แนะนำให้ดูนะครับหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะทำประกันภัยประเภทสามนะครับให้ดูที่ ความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกเป็นหลักนะครับว่ามีคุ้มครองมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างของที่ TEE MITTARE ประกันภัยนะครับก็จะมีทั้งหนึ่งล้านและก็หนึ่งล้านห้านะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูนะครับก็คือการประกันตัวผู้ขับขี่ก็คือตัวเราครับเป็นฝ่ายประมาทใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขเนี่ยวงเงินเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับของแต่ของทาง TEE MITTARE เรานะครับก็จะมีความคุ้มครองประกันตัวผู้ขับขี่เนี่ยทั้ง หนึ่งแสน บาท สองแสน บาท สามแสน บาทอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นด้านข้างแล้วนะครับผมตรงนี้ครับอีกจุดหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับจะคุ้มครอง อนามัยการเสียชีวิต ของบุคคลในรถนะครับ อย่างที่เหตุการณ์สดๆร้อนๆที่ผ่านมาเลยครับก็คือรถบัสที่ เกิดการสูญเสีย เยาวชนไปนะครับตรงนั้นก็ทำกับบริษัทประกันภัย TEE MITTARE ประกันภัยของเรานะครับตรงนั้นเราก็มีการรับผิดชอบการสูญเสียอนามัยการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ในวงเงินสิบล้านบาทนะครับตรงนั้นนะครับต่อต่อเหตุการณ์นะครับตรงนั้นนะครับ ก็ประกันภัยประเภทสามก็มีดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่าเราอย่างน้อยเราก็มีการคุ้มครองทั้งความเสียหายทางชีวิตนะครับแล้วก็คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก หมายถึงรถคู่กรณีของเราเองนะครับผมยังไงก็ ฝากไว้นะครับ มีประกันรถไว้มีดีกว่าไม่มีนะครับพบกันใหม่กับคิลนิกประกันภัยรถกับผมนะครับตีประพังกรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ